นั่นคือเสร็จที่เรียบร้อยครับ ฮัลโหลเกเนาะ เนี่ยแหกตอนนี้ ชามก๋วยเตี๋ยวเนาะ จากกระบอกไม้ไผ่นะครับนี่มาดูต้นไม้ไผ่ครับ แต่ละต้นแต่ละต้น ใหญ่ไม่ใหญ่ก็ดูครับ มึงเทียบกับมึงเทียบกับคุยมึงดิ <laughs> ดูนะครับดูครับ
หยาบคาย
ลองลองเทียบกับน้องชาเขียวดิ อือหือ ถ้า ออกแรงอย่างเนี้ย อือหือ อือหืออือหืออือหือ อือหือ นี่เราจะมาตัดเป็นท่อเป็นท่อครับ
เป็นท่อน
เป็นท่อน
เออ ถ้าเป็นทอดก็กรอบพอดีอะ
<laughs> อุ้ยเดี๋ยวมันแตกนะเว้ยน้องเอ้ย
ผมมักร้อยมุ่งมันหน่อย ผมต้องตื่นนะ เรียบร้อย ว้าวนี่ว่าดูเตสีนะมัน
จะนา
นะ
ดูตัวอย่างดิลักษณะเป็นยังไง ลักษณะ
นี่ครับ อันนี้คือ คือว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับ
สาธิตให้ด้วย
นี่คือตะเกียบนะ
กินให้ดูเป็นตัวอย่างนะ
เนี่ย
นี่ครับ นี่เราจะมาตัดเป็น ถ้วยครับถ้วย ชามหรือว่าเล็กๆแค่ไหนเนี่ยเราต้องเอาเครื่องขัดดัดทรายมาขัด ดูลักษณะถ้วยครับ เป็นอย่างนี้นะ เป็นบ้องใหญ่เลย อันนี้ก็ใหญ่ นี่นะ จะบ้องไม้ไผ่ใหญ่ จากป่าเขา
ใจเย็ดๆนะครับ ได้
เดี๋ยวเครื่องขัด
ได้แดกแน่นอน
เดี๋ยวเดี๋ยวดูลักษณะถ้วยออกมาเป็นยังไง ทำมาขัดหรือไม่แก๊สเบ้น
เออ
ไปเรื่อยๆอย่าขันจีเลย พอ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  เดี๋ยวแตกพอดี เสียบไฟ ปลั๊กไฟ
ก็ไอ้ กูว่าไม่ work นะ
ฮึ
ก็
อ่าได้มาบ่แบกกรอบไว้นะ
นำบ่ละกรองใบเน็ตขายความมุ่ง
ก็เนี่ย ประมาณนี้ลักษณะก็ประมาณนี้ ถ้วยก๋วยเตี๋ยวนะครับเนี่ย ใหญ่ไปเลย ดูครับถ้วยครับถ้วยอันนี้คือทำเสร็จแล้วนะครับ ล้างเสร็จแล้วใช้งานได้เลยนะครับนี่ นี่นี่ดู ข้างในสีเหลืองน่ารับประทานครับ อืม ดูคนล้างถ้วยนะครับ หน้าตาออกเป็นยังไง ดูใครกินอะไรก็ไม่ใส่
กูจะอาบน้ำครับ
<laughs>
อาบน้ำยังไม่ได้งานยังไม่เสร็จ
นี่คือเสร็จที่เรียบร้อยครับ ตรง
เออ